ขึ้นหนึ่ง อ่ายกกลับ ยกกลับ
<laughs>
เออ พร้อมเดียวอ่ะพร้อมใหม่หนึ่งปึ๊บ ยกกลับ
เอา
เราเล่นแกล้งเล่นเอาเตรียม อันนี้พี่โซนิกเขาฝึกไปแล้วแต่เราอย่าเพิ่งก็ได้เอาพร้อมหนึ่ง ปึ๊บสอง อ่ะสามกลับมาสี่ ห้า ข้าม หก เจ็ดเร็วๆแปด เก้าเร็วๆสิบ สิบเอ็ดชิดมา สิบสองชิดหน่อยสิบสาม
ชิดหน่อยลูกชิดหน่อย
เร็วเร็วสิบสี่ เออชิดมาสิบห้า สิบหกเร็วเร็ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่ ยี่สิบ circle ข้างซ้าย circle ข้างซ้ายยี่ หนึ่งเซตเหลืออีก พร้อมยังครับพร้อมยัง ถ้าครบกลับบ้านได้ แต่ต้องดีถ้าไม่ดีเพิ่มอีกห้าเซต อ่ามาพร้อมขยับเตรียมบีปึ๊บมาหนึ่งเร็ว หนึ่งเร็วสองเร็วต่อเนื่องเลยสามชิดไว้สี่ห้าหก หก เจ็ด แปดอย่างงอเข่ามา
เขย่งด้วยลูกเขย่งด้วย
เก้า สิบสิบเอ็ดอย่างงอเข่า สิบสองสิบ เอาใหม่ พร้อมสิบ สองสิบ สามสิบสี่อย่างงอเข่าสิบห้าสิบหก
อย่างงอเข่าทิมอย่างงอเข่า
สิบ เจ็ดอ่าตึงๆไว้สิบแปดสิบ เก้า ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ เหลืออีกกี่เซต สามเซตพร้อม ขึ้น ให้เร็วอย่าขึ้นนานเอาใหม่พร้อมหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเร็วๆดี เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เร็ว สิบห้า สิบหกเบิ้ลมอไซค์ร้อยเลยสิบ สิบเจ็ดเอามา inside สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดข้างไหน สิบแปดเร็วๆใกล้ๆเอามีเอาปัดมือครูลงอีกสิบเก้า ยี่สิบ สิบกี่เซตครับ โอ้ทีเนี้ยความจำแม่นมาพร้อม เอาสี่สิบทีเดียวเลยไหม อ่าไม่เอาด้วยเร็วนะหนึ่งมาหนึ่ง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  ข้างไหน เดี๋ยวครูเพิ่มท่าอื่นให้อีกห้าเซตเอาไหม งั้นเพิ่มอันอื่นก็ได้ หนึ่งสอง สามเร็วสี่ ห้าหกเร็วเร็วหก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  สูงเจ็ด แปด แปดเออเก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกเร็วสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เหลือกี่เซต โอเคพร้อมเตรียม ไปหนึ่ง ข้างไหนเอ่ย หนึ่ง สองใกล้ๆสามสี่อยู่ตรงกลางครับอยู่ตรงกลางเอาใหม่หนึ่งใหม่อยู่ตรงกลางขยับเข้ามาขยับเข้ามาพร้อมหนึ่ง หนึ่ง สอง ตัวห้ามไปไหนตัวอยู่ตรงนี้ไว้สาม สี่ ห้า หกอย่าโดนมือครู หก เจ็ด แปด เก้าเร็ว อย่าโดนมือครู
ขยิง
สิบเออสิบเอ็ดมา อย่าโดนมือสองสามสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเก้ายี่ มา มาซิทอัพก่อน พร้อม เตรียม ครูไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง ครูไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง หรือให้ช่วยครับ
ไม่ช่วยครับ
อ่าให้ช่วยอ่ะ หนึ่ง ครับ
หนึ่ง
ต่อ
สอง
อืมเร็ว เร็วๆจะหลับแล้ว ลุกเร็ว สี่แล้วเร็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 วเออ
หก
หกแล้ว
เจ็ด
เร็วๆ แปด
แป
แปด
เก้า
เร็วเร็ว ปึ๊บ สิบ สิบ ไปเร็ว
หนึ่ง
สิบ เอฟ ตาเหลือกเชียวสองแล้วเร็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 วสิบ
สาม
อ่ะสิบ
สี่
สี่สิบ
ห้า
อืม สิบ
หก
เออ สิบ
สิบเจ็ด
ลงไปอีกสิบ
แปด
เออลงไปอีกสิบ
เก้า
เริ่มยี่สิบไป พื้น
เขาอันนี้
ไม่เอาอันนั้นอ๋ออันนั้นเหรียญวิ่งครับอันนี้ เหรียญวิ่ง ของกองทัพเรือ อ่ะมาวิดพื้นนาโมโจรู้เวลาแล้วเห็นไหมพร้อมเตรียม อ่ะหนึ่ง เฮ้ยไม่ต้องลงสุดอ่ะพร้อมเตรียมสอง เออสามสี่ช้าช้า
อืมห้า
ต่อ
หก
ลงอีก
เจ็ด
เออพับแขนอีก
แปด
อ่า
เก้า
เก้าอีกเก้าลงเยอะเก้า ไม่เอาเก้าใหม่
เก้า
เออ
สิบสิบเอ็ด
ช้าช้าแบมือ
สอง
แบมือแบมืออ่าสิบ
สี่
ลงอีก สิบ
ห้า
อันนั้นเยอะเกิน อ่าสิบ หกไม่ต้องขยับมาสิบ
เจ็ด
สิบลงอีก
แปด
ลงเยอะ หายใจให้มันสุดดิ ลงได้อีก เย้
ยี่สิบ
ลงสุดอีกนิดเดียว พร้อมลุกเร็ว อ้าว back fist เร็ว พร้อมให้ช่วยอีก อ่ะพร้อมป่ะขึ้น มือไขว้หลังครับสอง หนึ่งเอาใหม่หนึ่งหนึ่ง สองสูงสูง สูงสูงสามนับเอง
สี่
ไม่งั้นไม่ช่วยแล้วทำแบบเนี้ย เร็วๆเออ
ห้า
เร็วเร็ว มือไขว้หลัง สิบ
เจ็ด
อีก สิบ
แปด
อีก
เก้า สิบ
อู้ต่ำจังเอาใหม่ไหม
สิบเอ็ด
เออสูง เร็วสิบ
สิบสอง
สองเร็วเร็ว สิบ
สอง
มือไขว้หลัง สิบ
ห้า
เอาต่อ
หกสิบแป สิบเอ็ด
สิบ
สิบเก้า
ยืด
ยี่สิบ
อ่ะยืดหลังยืดหลังยืดหลังท่ายืดหลังยืดยังไงครับยืดหลังมือมือวางอ่ะแอนหลังแอนเยอะๆอ่ะนับหนึ่ง
หนึ่ง
ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
ห้า
คูณ
เจ็ด
ยืดไปเยอะ หันหน้าเงยขึ้น
แปด เก้า
ยืดโค้ง
สิบหกสิบเก้า
ดูดิ อ่าโค้งยืดอ่าดึงก้นมา
หก
มือไปข้างหน้าเยอะครับมือยืดแขนตึงแขนตึงแขนตึงอีก
ห้า หก
ตึงอีกมือเหมือนจะไปไต่ข้างหน้า
เจ็ด เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ด
พัส อากางขา เอาเร็ว กางขาอีกกางขาอีก อ่าทีนี้ค้างไว้ คูดาวแล้วเรากางขาไว้อ่า นับข้างหน้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดหกเจ็ด
อ่าโอเค อ่า butterfly เข้า อุ้ยขาจะหมดแรงอ้าวพร้อมเตรียม อ่ะชิด อ่ะก้มก้ม เยอะๆนับข้างหน้า
ห้า
ข้างหน้า
หก เจ็ด
ก้มไป
เจ็ด
ก้ม
แปดเก้าสิบเอ็ดหกเจ็
โอเคยืดขาไปข้างหน้า ก้ม
ห้าหก
ขยับค้างค้าง
เจ็ด
ค้างละเออ
เจ็ดหกเจ็ดหก
แล้วดิ
เจ็ด
อ่าโห
หกเจ็ด
เย็นโอเคแขนบ้างแขนบ้างเหยียดบ้าง อ่ายืดตรงๆตัวตรงๆมืออะไรเนี่ย
ห้า
มือประสานกันเหยียดขึ้นนับหน้า คูณ เอ็นพัส
เจ็ดหกเจ็ด
อื
หก
ม อ่าลุกขึ้น ยืดเพิ่มด้วย ยืดตรง ชึด สั่งเองดังๆครับ
เจ็ด
ไม่เอาไม่เข้มแข็งเลย ชึดยังไงชึดยืนตรง
เจ็ด เจ็ด
อ่าเลิกแถว
เจ็ด
เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับ